ใครที่กำลังรู้สึกว่าทำงานตอนนี้เทียบกับช่วงปีแรกๆที่เราเริ่มต้นทำงานเนี่ยมันแตกต่างกันเหลือเกิน มันรู้สึกหดหู่มาก ไม่แน่ว่าคุณกำลังเจอกับภาวะ Sophomoreslump อยู่ก็เป็นไปได้ หรือที่แปลว่าภาวะตกต่ำจากการทำงานในช่วงปีที่ 2 วันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนมาคุยกันว่าตกลงภาวะนี้เนี่ยมันคืออะไรนะคะทำไมยิ่งนานวันไปทำงานยิ่งหมดไฟยิ่งเหนื่อยหน่าย และเราจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้าง พัฒน์ ภาณุนันท์หยิบข่าวธุรกิจจาก TODAY Bizview มาเล่าให้ฟังค่ะ ครั้งแรกเนี่ยมักจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความท้าทาย สนุกสนานถูกไหมคะ ยกตัวอย่างเวลาที่เราเข้าไปเป็นเฟรชชี่ในรั้วมหาวิทยาลัย แรกๆอะไรๆก็ดูตื่นตาตื่นใจเต็มไปหมด แต่ไม่นานหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มปรับตัวคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมได้ เช่นเดียวกับคนวัยทำงานค่ะ ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในวันแรกที่เราได้เริ่มต้นทำงาน ในบริษัทนี้ตำแหน่งนี้ หลายคนก็อาจจะรู้สึกกระตือรือร้น ตื่นเต้นไปกับบทบาทใหม่ที่ได้รับนี่แหละคือความท้าทายชีวิตฉันต้องการแบบนี้ ยิ่งถ้าเป็นงานในฝันด้วยแล้วก็ยิ่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสนุกความท้าทายไฟที่เคยลุกในช่วงปีแรกเนี่ยกลับหายไปไม่เหลืออยู่แล้ว สิ่งนี้มันก็มีคำคำหนึ่งที่อธิบายไว้นั่นก็คือ Sophomoreslump แปลว่าภาวะตกต่ำจากการทำงานในช่วงปีที่ 2 เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะภาวะนี้เชื่อมโยงไปกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตหรือที่เรียกว่า macro transitions เช่นจากโรงเรียนเข้าสู่มหาวิทยาลัย หรือจากมหาวิทยาลัยเข้าสู่วัยทำงาน นี่คือตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆในชีวิตของคนเราที่ต้องประสบพบเจอ จีนิโคลัส รีด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านพฤติกรรมองค์กร มหาวิทยาลัยแมคกิลล์บอกว่าเมื่อเวลาที่คนเราต้องเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็มักจะจัดการเวลาให้ความสนใจกับเรื่องนั้นเป็นพิเศษ คาดหวังว่าจะทำออกมาได้ดีมาก ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะที่เราจะรู้สึกแบบนั้น แต่หลายครั้งหลายคราความตั้งใจของเรามักจะอยู่ได้ไม่นานค่ะ รีดเปรียบเทียบกับการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเวลาที่วิ่งมาราธอนต้องใช้เวลาใช้ความอดทน แต่หลายครั้งคนกลับวิ่งแบบสปรินต์หรือว่าวิ่งแบบเร็วมากๆ เพื่อไปถึงเส้นชัยพอต้องใช้เวลามากขึ้น สุดท้ายกลับรู้สึกท้อไปซะก่อน เหนื่อยหน่ายหมดไฟ ไปได้ไม่ถึงจุดหมาย คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆ ยกตัวอย่างการเริ่มต้นทำงานที่ใหม่นะคะ แรกๆเราอาจจะตื่นเต้นฮึกเหิมไปกับมัน แต่สิ่งที่ตามมาด้วยเนี่ยนั่นก็คือความคาดหวังที่สูงนั่นเองค่ะ แต่ก็อย่าลืมว่าในความเป็นจริงมันก็มีทั้งปัจจัยที่เราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้นะคะ แม้ว่าเราจะทำงานเก่งทำงานดีมากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดไปเจอเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานที่ไม่โอเค ตัวเนื้องานที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกทำให้เราต้องพยายามมากขึ้น เหนื่อยล้าอดทนแค่ไหนสุดท้ายกลายเป็นภาวะหมดไฟจากการทำงานเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเกิดรู้สึกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้มันไกลออกไปทุกทีไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้เลย ภาวะ Sophomoreslump ก็เกิดขึ้นได้กับคนทำงานทุกระดับนะคะ ตั้งแต่ Operation ไปจนถึงผู้บริหาร Sadly Medlis ศาสตราจารย์ด้านพฤติกรรมองค์กรมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดบอกว่าผู้คนมักมีความเชื่อมั่นผูกตัวเองเข้ากับการทำงาน แต่พออ่อนแรงจากการทำงาน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในตำแหน่งและองค์กรที่ใฝ่ฝัน ก็ยิ่งเกิดคำถามย้อนกลับมาจนเป็น selfdoubt หรือว่าสงสัยในตัวเองจนนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้ในที่สุด ภาวะตกต่ำในการทำงานในช่วงปีที่2เนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ได้เผื่อใจในการทำงานนะคะ เขามักจะมองแต่ด้านดีๆ ไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริง อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้ผ่านประสบการณ์ลักษณะนี้มาก่อน BBC เคยสัมภาษณ์อลิกซ์ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ทำงานในบริษัทเกมแห่งหนึ่ง เล่าว่าแรกๆ เธอก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ทำงานในฝัน งานนี้ท้าทายมาก คาดหวังว่าตำแหน่งงานจะสร้างประสบการณ์ดีๆให้ได้ แต่พอมาทำงานจริงๆ ก็ต้องเจอกับ bad day เหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นงานที่เธอรักและชอบมากแค่ไหน บางครั้งงานก็สร้างความรู้สึกลบให้กับเธอได้เหมือนกันนะคะ อลิกซ์มองว่านี่เป็นการเริ่มทำงานที่แรก ความที่ไม่มีประสบการณ์ ก็เลยทำให้เธอเจอกับสภาวะตกต่ำ สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำก็คือการสร้างสมดุลระหว่างความคาดหวังและความเป็นจริง ไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป นอกจากนี้การพูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหานะคะ กับหัวหน้างานกับเพื่อนร่วมงาน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ เพราะว่าปกติแล้วคนส่วนใหญ่มักจะไปเมาเรื่องที่ทำงานเนี่ยกับเพื่อนสนิทนะคะ ที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัท แต่ถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนมาพูดคุยกับคนในทีม เลือกคนที่ไว้ใจคุยได้ปรึกษาได้นะคะ บางทีเราก็อาจจะได้คำแนะนำที่มันตรงจุด แก้ไขปัญหาต่างๆได้รวดเร็วมากขึ้นก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งทางแก้ภาวะตกต่ำจากการทำงานนะคะ นั่นก็คือ job crafting ค่ะ วิธีการนี้เป็นการปรับมุมมองทัศนคติต่อการทำงาน ก็คือเราทำงานที่เดิม ตำแหน่งเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราทำงานให้มันคราฟขึ้น ให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นคุณค่าของงานที่เราทำ เพื่อที่จะต้องการตื่นไปทำงานนั้นทุกๆวัน ยกตัวอย่างเช่น เภสัชกรประจำโรงพยาบาลที่กำลังรู้สึกเบื่อหน่ายกับการทำงาน เมื่อลองหยิบแนวคิด job crafting ก็จะมองว่าเภสัชไม่ใช่แค่อาชีพจัดยาจ่ายยาให้กับคนไข้แล้วจบๆไป แต่ยังได้ช่วยเหลือผู้คนทำให้คนเจ็บเหล่านี้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ หรือพนักงานในบริษัทเทคที่ไม่ใช่ตำแหน่งเขียนโค้ดสำคัญหน้าที่เนี่ยอาจจะแค่ส่งงานปิดโปรเจกต์ก็ลองเปลี่ยนวิธีคิดดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับโลกช่วยให้ชีวิตของผู้คนหลายสิบล้านคนดีขึ้นได้ ใครที่กำลังเจอกับภาวะ Sophomoreslump อยู่เนี่ยก็ไม่ต้องรู้สึกด้อยค่าในตัวเองไปนะคะ มันเป็นเรื่องปกติที่มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน ทุกๆสาขาอาชีพอยู่แล้วค่ะ แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือเวลาที่เราเจอสถานการณ์นี้แล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการตั้งสติรับมือและจัดการกับมันได้อย่างไร สิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นนั่นก็คือประสบการณ์ค่ะ คิดซะว่าถ้าเราผ่านประสบการณ์นี้ไปได้ มันก็จะทำให้เราแกร่งขึ้นนะคะ และก็สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตใหญ่ๆได้อีกค่ะ
Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้